มาครับลุยครับมาต่อเลยนะครับ part ของ mj อีกแล้ว เข้ามาเนี่ยเหมือนจะเป็นงาน Oscorp ด้วยนะครับ เข้ามาหาอะไรอ่ะ มาตามหาความจริงที่เธอนั้นทิ้งเราไป ไม่น่าใช่
Hmm. Cool.
เจ๋งดี ประเด็น คือ
There's more stuff back there.
ผมต้องหาอะไร Oscorp ได้ปฏิวัติวงการ BioSensor นะเดี๋ยวผมเดินมั่วเลยนะ มันน่าจะให้อยู่แต่ตรงกลาง
Nice.
ตรวจสอบจอแสดงผลของ Oscorp นี่ นี่
Mr.
อะไรอ่ะมันคืออะไร
Lee.
This will be easier
ทุกคน อยู่ในความสงบ
if you remain calm and do as I say.
จะทำตามที่สั่งนะ
Police!
ตำรวจตรงนี้ค่ะ โอ้ ตายเลยไหมน่ะโอ้ดีนะไม่ได้ใช้ด้านของคม ดีมอน ปิดหมดเลย ชิบหาย mj โดนนะ มันจะสังหารหมู่ป่ะครับ มีขู่นะ มีขู่ แล้วมันเอา mj ไปทำไม โอเค อย่าทำอะไร mj เด้อ พี่พีทไม่ยอมแน่คุณลี สำนักงานนายกเทศมนตรี
I would like to speak to Mayor Osborn.
อยากคุยกับนายกออสบอร์น ใครโทร มา
The man he is looking for.
คนที่เขากำลังตามหาอยู่ไง ต้องการอะไร
I want you at Grand Central Terminal in 30 minutes.
ฉันอยากให้ แกมาที่สถานีรถไฟ แกรนด์ เซ็นทรัลภายใน
By yourself.
30 นาที แค่นายคนเดียวนะ
Or there'll be more blood on your
ไม่งั้นมือของแกจะได้เปื้อนเลือดแน่ แล้วมันติดอุปกรณ์ ชิบหาย ปาร์ตี้ที่ GCC ใส่ชุดเต็มยศเลย ทักหาใครอะ ฮะ ให้ผมเล่นไงอ่ะ
MJ, I'm on my way.
MJ ผมกำลังไปว่าแต่บาดเจ็บ ไหมไม่
No, I'm fine.
เป็นไรรีบเลย
Just hurry.
Going as fast as I can.
ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ จะทำได้แล้วแต่
What are you doing at GCT?
I'll explain later.
ไว้เท่าที่หลังฟังนะลี
Listen,
กำลังจะ ปล่อย Devil Breath แล้ว
Lee's going to release the Devil's Breath.
You've got to get out of there.
ต้องรีบออกจาก ที่นั่นนะ
He's not gonna do it until Norman Osborn gets here.
เขาจะไม่ลงมือจนกว่านอร์แมนจะมา เดี๋ยวนี่คงเป็นแผนของลีมันตลอด
This must have been Lee's plan all along. Make Norman responsible by forcing him to release the Devil's Breath himself.
ทำให้นอร์แมนรับผิดชอบโดย บังคับให้เขาปล่อย Devil Breath ด้วยตัว เอง
Sort of makes sense in a twisted, psychotic way.
มีเหตุผลในทางที่บิด เบี้ยวและโรคจิต
Okay, I'm here.
โอเค มาถึง แล้ว
Coming into the terminal now.
กำลังเข้า สู่สถานีทุกคนทุกสิ่งอะไรอะไรอ่ะ
Anything I should be on the lookout for?
Panic. This'll be over soon.
อย่าตกใจ ได้แต่พีทอยู่ไหนก่อน
Looks like he's got some drones patrolling.
ดูเหมือนจะมีโดรนลาดตระเวนอยู่นะ
Guess he's prepared for you.
เดาว่าเตรียม รับมือ
Don't worry, I'm in the ventilation system.
ไม่ต้องห่วง
Can you see a safe exit point?
ว่าแต่เธอพอจะเห็นลู่ทางไหม ค้นหาทางเข้าสำหรับสไปดี้ มุมตะวันตกเฉียง
Northwest corner.
ใต้
On my way.
โอเค แล้วพี่แกมาแล้ว พี่พีท พี่พีทไปไหน
If I get any closer, the drones will spot me.
ผมใกล้มากกว่านี้โดรนจะมองเห็น
See that tablet I'm looking at?
เห็นแท็บเล็ต
That controls the drones.
ที่กำลังดูไหม
Think you can snag it?
นั่นแหละที่ควบคุม
Yes, if you can distract them
ใช่และหันเห ความสนใจ
and not get shot.
ได้
I'm ready.
แต่ไม่โดนยิงนะ
Okay,
โอเค
I'm ready.
พร้อมแล้ว
那是什么？
เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้คืออะไร ไม่รู้เดี๋ยวขยับให้หน่อย จะไปเอาของอะ
Okay.
โอเค ไปเลย ขออนุญาต
They're not gonna take me without a fight.
เธอจะจับฉันจะไปสู้สุดตัวเลย เอ้ย
想当英雄？
ต้องเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
Let's all just relax.
停，不然还眼。
หยุดนะไม่งั้นจะยิงแกด้วย
Listen, I'm a reporter. I have a direct line to Mayor Osborn. I can help make sure he arrives on time.
ฉันโทรสายถึงออสบอร์นได้นะ
How?
ได้ไง
First,
ก่อนอื่น
let him go.
ปล่อยเขาก่อน
李先生，
คุณลีครับนักข่าวคนนี้หล่อนบอกว่ารู้วิธีหาออสบอร์น
这个记者说他知道怎么找到奥斯本。遵命。
ครับบอส
把他带到这边来，跟其他人分开。
พาเธอไปตรงนั้นให้ห่างๆจากคนอื่นซะ
李先生马上就到。
คุณลีกำลังจะมาแล้ว แม่ mj ไป โอ้ย อย่าผลักดิ mj ทำเสี่ยงตลอดเลยวะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง แปะซะเลย
They're coming. Jump over
พวกเขาก็ต้องมากระโดดข้ามรั้วเร็วได้เลย
Can't let him see me.
ใจเย็นเด้ อันเนี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ผมแอบไงผมไปไง คุณลีจะมาถึงนี่อีกไม่ช้าแล้วผมไปไง เจอกันเลย
Uh-oh.
โอ้โอ
Get to
โดนรีบหาที่บังเร็ว
You still got that tablet?
บังไหนอะ
Better work fast.
Okay, I got this.
โอเค ฉันได้ละ
Come on, come on.
เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเกือบได้แล้ว
Almost there.
ฮะ แฮกเหรอ
I did it!
Good job. Now let's get you out of here.
เยี่ยมมากตอนนี้
What about the Devil's Breath?
มาพาเธอออกกัน
Come back for it.
No.
ไม่ อย่าลืมสิว่าเราเป็นคู่หู
Remember.
Can we argue later?
ไว้เถียงทีหลังได้ไหม
If we don't help those people, they could die.
ถ้าเราไม่ช่วยคนพวกนั้น พวกเขาอาจจะตาย ได้ตลอด
Could you? I can't let that happen.
เธอเองก็ด้วย ผมจะปล่อยไว้ไม่ได้ไม่
No. No, I got myself into this. I'm getting myself out.
ก็จะตัวเองเรื่องนี้ดี
What do you mean you got yourself into this?
ทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วนะ
I don't like this.
โอ้ย
There's too many of them.
ไม่ชอบไป เลย
Let's start taking them out.
เงียบๆแล้วว่าลุยดีกว่า
They're still too close. That did it. Grab him.
โอเค แล้วให้พี่พีทดึง พี่พีทตัวนี้ด้วยพี่พีท สวย สวยนะ เหมือนจะต้อง โอ้โห ลงข้างล่างเช็คก่อน
See if you can break up that group.
ดูซิ ว่าสามารถแยก
I'm gonna try and separate them.
ออกได้ไหม น่าจะแยกได้นะ เอ้ย ไอ้นู่นมาว่ะ ไม่น่าจะเห็นนะ เราต้องเช็คความปลอดภัย
Take him.
เอาเลย สวยพี่พีท แล้วพี่แกพาห้อยข้างบนน่ะ
Now.
ไปเลย <laughs> แล้วพาห้อยไว้ข้างบนจริงๆ โอเคเดี๋ยวผมจะลุยเลยนะ โอเค
MJ,
mj รู้หรือเปล่าว่าลีจะมาที่นี่
Not exactly.
ก็ไม่เชิง
what do you mean?
I thought something might happen, but not like this.
<laughs> หมายความว่าจะคิด ว่าบางอย่างอาจเกิดขึ้น ได้
Why didn't you tell me? I thought we were partners.
โอ้โห ทำไมไม่บอก ผมอะปีเตอร์กับหูต้องเชื่อใจ
Partners trust each other, Peter.
กันและกัน
What do you mean? I trust you.
หมายความว่าไง
When I'm sitting at home behind a laptop.
Oh, come on.
Can we please get back to saving the city here?
โอ้ไม่เอา นะ เออไม่เอาหน้า
Do it.
ไปเลย สวัสดีครับพี่พีท
Now.
นี่ด้วยครับพี่พีท ใครเห็นอ๋อ เออจับห้อยไว้ก่อน อันนี้มานี่นะ จิ้ม ไม่ใช่อะไรนะครับผมมองไม่เห็น เล็งไม่ได้
Take him out.
ไปเลยพี่พีท ดึงไปเลย โอ้โหแล้วห้อยกันเต็มหมด ไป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  ผมว่าเอาด้านนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย แปะ ไม่ถึง หมด แปะ เอาทำไมไม่ได้อะ มีคนเห็นเหรอ น่าจะมีคนเห็นนั่นไง โอ้โหหันสองนะ โอเค มัน quest ไปทางนู้นแต่ผมล่อนู่นเลยก็ได้หรือเปล่าใช่ไหม ตรงนี้กี่คน ตรงนี้คนหนึ่ง ดีจ้า เอาไม่ถึงนี่
Take it.
ไปเลยพี่พีท สวย
Do it.
นี่ด้วย ขออนุญาตย่อง โอ้ยลีมา
那个记者去哪里？
นักข่าวนั่นไปไหนแล้ว อยู่จะตั้งแห่งเดี๋ยวเราหาเจอเองแหละ
I'm ready.
无人机还戒备着吗？
โอ้ย
如果他逃掉了，
Do it.
ลงมือเลย
别让他逃走。
ซึม ซึมนะ
Start the timer.
ตั้งเวลาซะ 2 นาที
Now's your chance.
ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว โอกาสอะไรอ่ะ ช่วยคนเหรอ ช่วยคนเหรอ
Keep 'em busy. I'll take care of the Devil's Breath.
ติด ติดติด
You know what you're doing?
No. That's never stopped me before.
อะไรอ่ะ
Okay, what do you
โอเค เธอเห็นอะไรบ้าง
I see four wires.
เห็น 4 เส้น
Two blue ones, one yellow and one
น้ำเงิน 2 เหลือง 1 และแดง 1
Look for the source of the wires.
มองหาแหล่งที่จ่ายไฟ
They should be color-coded according to function.
มีรหัสสีบอกเหรอ แดงอะดิ
No.
ไม่นะ <laughs>
Okay, what do you see?
I see four wires.
4 เส้น
Two blue. Oh, okay.
อ๋อ
Looks like the blue is connected to the battery, and yellow to a fan.
สีเหลืองเชื่อมกับพัดลม
Red one has a little
สีแดงมัน เครื่องหมายกำกับอยู่
exclamation mark.
Okay,
<laughs> เอาล่ะ ต้อง ถอดสายออกจากแบต
detach the wires from the battery first.
ก่อน
Trace the wires to the other end and unplug them from there.
จากนั้นถอดซะ
Okay,
โอเค
unplug the wires from the battery.
ได้ เดี๋ยวผมดูก่อน ถอดแบตก่อนใช่ไหม จืบ จืบ สายบน
Okay,
โอเค
got the first wire.
Now the second one.
สายล่างลงมาตรงนี้ อันนี้ สายนี้
What?
โอเค
The timer just changed to 30.
เปลี่ยนเป็น 30 วิ
Ah, it's a collapsing circuit.
วงจรล้ม เหลวต่อไปก็พัดลมต่อนะ
What comes next?
Yes, then the last wire, but you have to hurry.
นี่ดิ
Okay, now the red one.
โอเค ต อนนี้ก็สีแดง
Got it.
โอเคได้แล้ว
Wow.
Yeah. Now let's get these people out of here.
ตอนนี้ เราต้องพาคนพวกนี้ออก
Could use a little Spidey help.
ต้องให้แมงมุมช่วยนะ
You ready?
พร้อมนะ พร้อมมากๆ พร้อมสุดๆ
Right. I'll clear a path.
พร้อม สุดๆอะ
Try to do it quietly.
ตรงนี้อะ
Will do.
โอ้ย stealth stealth มาก่อนเลย เฮ้ย ทันไหมเนี่ย ชอบที่สุดเลย stealth
Gotta be careful or the hostages will get hurt.
ดีจ้า stealth นะ ของชอบผมเลยนะเนี่ย เสียดายนะ มันแปะต่อไม่ ได้แล้วใช่ไหม
Why is Li so hellbent on terrorizing New York?
แบบไหนนะ เราเกาะ กำแพงได้ไหม ผมโหนไปแปะตรงไหนได้บ้างอะ ไม่ปลอดภัยนะ ไปไหนกัน ไปไหนกัน ขอสักคนนะ สักคนได้ไหมแปะตรงนี้
Fisk never would have taken hostages like this.
ใคร เห็นวะ
He was right. I'm starting to miss him.
โอเค ช่างมัน
我累了。
เอาไอ้นี่ก่อนก็ได้ ตัวใน ไม่เป็นไรเลาะขอบเอา
一点都不能休息。
ปลอดภัย มาเลย รออยู่เลยอะครับ สเตลเนี่ย ของชอบ ชอบสุดๆ ชอบสุดๆเลย สเตล มาเลย โบ๊ะหน้าเขาให้ ฮึบ เหมือนโดรนจะไม่มีนะ โอเค ขออนุญาตข้ามฝั่ง อันนี้ปลอดภัย ใช่ครับผม เราต้องเก็บ ข้างๆ ซะก่อน มาเลย เคลียร์ เคลียร์ครับผม เคลียร์เรียบร้อย ฮึบ อันนี้ปลอดภัย
Just need to take out a few more.
แค่ต้อง จำกัด
Then it'll be safe for you to move.
ออกไปอีกสักหน่อย แล้วเธอก็จะปลอดภัยเร็วเข้าแป๊บหนึ่งดิ โอ้โห ตรงนี้ดูลำบาก ไม่ปลอดภัยเลย อันนี้ได้อยู่นะ เอ้า นี่แขวนไปแล้วนี่ มา สวย เกาะตรงไหนได้บ้าง เกือบไหมล่ะ
Sleep it off.
โอเค แบบนี้เอาเลยละกัน ง่ายดี ถ้าขึ้นตรงนี้ถึงวะ
Okay, MJ, time to go.
น่าจะถึงนะ โอเค MJ ได้ละ ทุกคนตามมา จะโดนยิงไหมนะมันยังมีอยู่เลย เอา ผมอุตส่าห์จะ stealth ไปตลอด
MJ,
MJ เธอทำให้มันเสร็จได้ไหม
Everyone's safe.
Good job.
โอเค good job นะ
Yeah?
Done in there, we should talk.
Yeah,
เอ้ย
we should.
But first, find Li and kick his ass.
เอ้ย ในละตัว นะ
Feel bad for anyone who's on the wrong side of MJ.
สู้ยากนะเนี่ย เอ้ยเจอเอ้ย
Side I'm on right now.
มา เอ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดึง โอ้โห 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 มา เอาไอ้พวกนี้ก่อน ไปโดนดึงกันแล้ว เอ้ย วิ่งมาทางนี้ดิ
Okay, guys, trivia time. Did you know Grand Central has the largest basement in New York City?
เฮ้ยจะอุ้ยอุ้ย อู้เกือบตาย
Crazy, right?
โอ้โห โอ้โห
Fit half of Brooklyn Bridge down there.
ตาย ตายแน่ๆ
They sure don't make them like they used to. That's old school New York gunfu for you.
หลบแล้วนะ
Anyway, I could talk trivia all day, but I gotta stop your wingnut of a boss from destroying the city.
ยังไงวะเรา เฮ้ย
Time to wrap this up.
โอเค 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 ใจเย็นๆพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก่อนเลยนะ อุ้ย หลบ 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 จะตายเอา ยังมีอีก อ่ะ
Must have used the train. Can't let him get away. Train platform is open.
เอ้ย ไอ้อ้วน
That must be where Lee is.
มา มาก่อนเลย มาก่อนเลย อะไรไม่รู้แล้วผม
Train's moving.
เปลี่ยน แล้วมันหนีอะดิ
Lee's getting away.
นี่ไง ขออนุญาตเปลี่ยนเส้นทาง ในที่สุด
Sorry I'm late.
ขอโทษที่ผมมาสาย มันเป็นเรื่องของผมอะนะ อะไรอะ อ๋อ มัน เอ้ย จะฮึบ ผมสวนได้ไหม สวนได้ สวนได้ด้วย ต่อ เฮ้ย จะฮึบ สวนนะ สวนนะคุณลี มา คุณลี เอ้ย จะ เฮ้ย ยังไง คุณลี ฮะ ยิงใจใส่ด้วยนี่ นี่ไงไปตู้ต่อไป
Why are you doing this?
ทำไมคุณทำ แบบนั้นน่ะ
Paying off an old
มาใช้หนี้ที่ติดไว้เมื่อคืนสินะ ดูดพลัง โอ้โห คุณลี มาดิ
Better keep my distance for now.
เอ้ยจะฮึบ เอ้ยจะอ้าว
Time to get
โอเค
finish this.
หมดนะ หมด มาเลย มา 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 เฮ้ย อุ้ย เอ้า เย่แล้วผมผิดทาง
Looks like he's getting tired.
ฮึบ ไอ้เจ้าฮึบ ฮึบ ฮึบ
His guard's down.
นี่ ตู้พังหมดแล้วคุณลี ทำลายข้าวของนะ โอ้ย โอ้ย ผมเข้าไปทำไม
That didn't work. Better wait for an opening.
เฮ้ยเจอ
An opening.
เฮ้ยจิบหลบข้าง ไอ้จะหลบข้าง หลบอีก หลบอีก มา เอ้ย คุณกำลังป่วยให้ผมช่วยคุณนะมาร์ติน โอ้ รู้ยังว่าเป็นปีเตอร์อะ โอ้ย มาตู้นี้อีกแล้ว ยิงใส่ตาไปเลย นี่เตะสวน ผมฮิวได้ไหม เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าแป๊บหลบ เฮ้ยเดี๋ยวหลบ อันนี้ก็หลบ แล้วก็หลบ อะไร อะไร อะไรไม่รู้ เข้าไปเลย เข้าไปได้ก็ลุยเลย
I don't want to hurt you!
เอ้ยคุณไม่อยาก ผมไม่อยากทำร้ายคุณ ไม่มีอะไรทำร้ายฉันได้อีกแล้ว เอ้ย สวน นี่กระโดดถีบ ช็อตนะ ช็อต เป็นไงอะ พลังหมดไหม
No breaks?
ไม่มีเบรก
No problem.
ไม่มีปัญหา ฮะ สวยพีทไป เอาอีกแล้ว อุท่านี้ ไม่ไหว
Totally worked last time.
ทั้งที่แล้วไม่ได้ผลนี่ว่า
They still doing construction on 42nd and First?
ยูริ พวก เขาต้องทำการก่อสร้างในวันที่ 42
Closed for another month. Why?
ดึงขึ้นเหรอ ทะลุข้างบนเลยเด้อ อ๋อ เดือด ยังไม่แพ้
Next stop.
จุดพักต่อไป เรือนจำ จบแล้วใช่ไหม จบแล้วนะ โดนเอาไปแล้ว ยิ้มด้วยอ่ะ จบกันสักที Devil Base นะ นำสินค้านั้นกลับไปยังแลบ ลุย เรียบร้อย ลีโดน จับ
This is Mary Jane Watson.
นี่ไม่ได้เจียนวัต
Please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
สัน
Hey, it's me.
นี่ผมเองนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้คุย
Let me know when you want to talk.
ยังไม่ว่างคุย
Texting isn't talking?
การแชทนี่ไม่เรียกคุยเหรอ โอเค จบกันสักที จบเหรอ โอเคได้
No, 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 not that kind of over!
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ทำไมแบบนี้ ไม่ใช่ หมายถึงเรื่องลี ส่งเขาเข้าคุกแล้ว เข้าใจผิดอะ mj อ๋อ
<sighs>
<laughs> เป็นคนเข้าใจอะไรผิดนะ
Please say no, please say no.
อยากให้มันจบเหรอ ตอบว่าไม่ ไม่ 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 ไม่
Huh. Okay, okay.
<laughs> โอเคโอเค แต่มันก็ควรจบนะ
And not okay.
และไม่โอเค ขอเวลาคิดก่อนละกัน
God, what is there to figure out?
มีอะไรให้คิดอีกนะ ได้ ฉันก็เหมือนกัน ฉันคิดว่าเราเข้าใจคำว่าคู่หูไม่ตรงกันนะ
Oh, you think?
อ๋อคิดงั้นเหรอ ฉันต้องไปทำงานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหา อาจจะนะ โอ้โห พีทจะอกหักแล้วเหรอ
Great.
เยี่ยมเลย ผมว่าเราก็ชุดนี้กันหลาย part เดี๋ยว part หน้าเราเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
You did it. Lee's off to the raft.
นายทำได้รีถูก ส่งตัวไปเดินลา
The Devil's Breath is safe with Sable.
ฟแล้ว ครบแล้ว นะ
How do you feel?
เดวิลเบสจะปลอดภัยรู้สึกไงบ้างอะ
How do I feel? How much time do you have?
คุณมีเวลามากแค่ไหนเนี่ย
Not much.
ไม่หรอกการเป็น ฮีโร่ของนายหมายถึง
Heroics for you means paperwork for me.
เอกสารของฉัน
Just wanted to say, good job.
แต่ฉันอยากจะบอกนายว่า ทำได้ดีแล้ว
Thanks, Yuri.
ขอบคุณนะยูริผมต้องการสิ่งนั้น
I kinda needed that.
โอเค นะครับ
All this time with Lee, I've been ignoring the city.
ตลอดเวลาที่อยู่กับ ลี ฉันก็ไม่สนใจเมืองนี้อีกเลย
Time to get back to being a friendly neighborhood Spidey.
ได้เวลากลับมา เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีอีกแล้ว จริง นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับว่าเป็นไงต่อไป สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายจ้า